เรายังเกาะติดเรื่องของภาษีทรัมป์ค่ะ วันนี้จะมาโฟกัสในเรื่องของผลกระทบในเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของ คนไทยเราจะตกงานจากนโยบายนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไร รัฐบาลนายจ้างลูกจ้างต้องเตรียมรับมืออย่างไร เราจะไปพูดคุยกับดรธนิตโสรัตน์รองประธาน สภาองค์การนายจ้าง ผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย ท่านจะมาเปิดมุมมองในเรื่องนี้กันนะคะ เราไป สวัสดีพูดคุยกับดรธนิตกันเลยตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ดรธนิตคะ
สวัสดีครับคุณแอดนงนาถนะครับผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับ
สวัสดีค่ะ ดรธนิตค่ะ ก็เรื่องของนโยบายภาษีทรัมป์เนี่ยก็เรียกว่าทำให้โลกเนี่ยสะเทือนไปหมดเลยนะคะ วันนี้ค่ะ อยากให้คุณธนิตเปิดมุมมองหน่อยนะคะว่าหากว่าภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เรารับทราบกันเนี่ยนะ เอ่อ จะสะท้อนให้เห็นว่าไทยเราเองเนี่ยทำไมโดนมากขนาดนี้และผลที่จะตามมาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก่อนอื่นเนี่ยต้องเห็นภาพฉากทัศน์ ของ การส่งออกของเราก่อนนะครับ
ค่ะ
คือส่งออกของเราเนี่ย เราพึ่งพาการส่งออกเนี่ยในสัดส่วนที่สูงมากประมาณสัก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เกินครึ่งของ จี ดี พี ใช่ไหม แล้วในการส่งออกของเราเนี่ย มันก็ มีโซ่อุปทานที่ใหญ่มากมันไปเกี่ยวข้องทั้ง ผู้เป็น exporter ตัวจริงแล้วก็ มีอุตสาหกรรมที่เขาสนับสนุนการส่งออกคือพวกขายวัตถุดิบ ค้ากึ่งสำเร็จรูปกล่องฉลาก อุตสาหกรรมเกี่ยวกับอะไรอะ packaging ใช่ไหมแพ็กเกจเอ่ออุตสาหกรรมโลจิสติกใช่ไหมมันไปถึงเกษตรกรเลยนะ นะทั้งประมงปศุสัตว์ข้าวยางพาราอะไรพวกนี้เนี่ยเราผลิตเพื่อส่งออกข้าวเนี่ยแปดล้านตันยางพารา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งออกหมดนะครับ ใช่ไหม
ค่ะ
คราวนี้ พอภาคส่งออกเห็นภาพส่งออกว่ามันใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยก็มาโฟกัสที่อเมริกา อเมริกาเนี่ย เป็นลูกค้าใหญ่ของเรานะ
ค่ะอันดับหนึ่งหรือเปล่าคะ
ใหญ่กว่าจีนด้วย
เป็นอันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่เป็นเบอร์หนึ่งเลยนะ
ค่ะ
ปีแต่ละปีเนี่ยเราค้าขายกับเขาเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาท
โอ้
เยอะนะ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทที่เฉพาะสหรัฐนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ย
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นั้นพอร์ตของอเมริกาเนี่ยเป็นหนึ่งในห้า
อืม
ของการส่งออกของเราทั้งหมดนี่จะเห็นให้เห็นภาพคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะสินค้าเราไปอเมริกา นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยการขยายตัวเนี่ยถือว่าดีมากโดยเฉลี่ยก็ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ปีนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น ห้าหก เดือนเนี่ยน่าจะเป็น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาพีคเดือนพฤษภาคม
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าหมายความว่า มันเร่งเนื่องจาก
เร่งส่งออก
ทำเออเขามีเก้าสิบวันมันจะตอนนั้นจะหมดหนึ่งกรกฎาคมไอ้เจ็ดกรกฎาคมก็เลยเร่งส่งออกก็เลยทำให้ตัวเลขส่งออกของเราดีใช่ไหม
ค่ะ อืม
คราวนี้ก็คราวนี้ย่อยลงมาละเมื่ออเมริกาเป็นลูกค้าใหญ่ของเรา พอร์ตถึง หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทเนี่ยนะครับและการขยายตัวก็ ก็สูงมาก
อืม
แถม เราเป็นประเทศที่ได้ดุลการค้าอเมริกาคือได้กำไรเขาอะ ปีหนึ่งก็สามแสนไอ้สามหมื่นห้าพันหกร้อยเหรียญ
ค่ะ
นะ ประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการ ส่งออกเนี่ยเป็นการนำเข้าคือนำเข้าน้อยอะ
อืม
นะประมาณหนึ่งในสามอะไรนิดๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
เรา เราเราค้ากำไรกว่าเขาเขาถึงเล่นงานเราไง
เออเขาเขาขาดดุลกับเราเยอะมากนะ
นะ เออ ถ้าถอยหลังไปยี่สิบปีนี่เราค้าขายกำไรกับเข้ามาตลอด
อืม
กำไรกับเข้ามาตลอดนะครับ
ค่ะ
เอาละคราวนี้เรามาดูเรื่องของ ของ ของการส่งออกเนี่ยโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยมันก็มีคนอยู่ในนั้น จำนวนมากที่ผมบอกอะนะตั้งแต่ผู้ส่งออก อุตสาหกรรมที่เขาสนับสนุนภาคบริการภาคเกษตรกรรม ใช่ไหม มันมีคนอยู่ในภาคส่งออกเนี่ยประมาณ
ค่ะ
สิบแปดถึงยี่สิบ ล้าน ทั้งทางตรงทางอ้อมทั้งเกษตรกรเลยด้วยนะ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าอยู่ใน sector ส่งออกจริงๆเลยนะทางตรงเลยนะเฉพาะอุตสาหกรรมแล้วก็ภาคโลจิสติกคนขับรถเนี่ยก็ประมาณ
ค่ะ
รวมๆกันเนี่ยก็น่าจะอยู่สัก สี่จุด สี่สิบ สี่จุดหนึ่ง ล้าน
สี่ล้านกว่าคนนะคะ
เออสี่ล้านหนึ่งแสนคนนะเป็นอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตสามล้านสองแสนห้าหมื่นคนและอยู่ในอุตสาหกรรมโลจิสติกแปดแสนห้าหมื่นคนหมายความว่าอันนี้เฉพาะส่งออกนะที่
ค่ะ ค่ะ เฉพาะส่งออกค่ะ
เกี่ยวกับพวกแรงงานทางตรงตรงเลยนะตรงๆเฮ้ยมันยังมีทางอ้อมอีกอย่างเงี้ยอีกเยอะแยะที่ผมไม่ได้พูดถึง
อืม
ใช่ไหม
ที่ว่าถ้าเป็นอ้อมๆก็ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบล้านใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่สิบแปดถึงยี่สิบล้านรวมเกษตรกรรม
ค่ะ
รวมโอ้เยอะแยะไปหมดเลยมันมีคุณมันกระทั่งกรรมกรยกของอ่ะยกพาลกพาเลท
ค่ะ อืม
ของเข้าตู้นะมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ค่ะ
นะ ยังไม่รวมพวกจราจรโบกรถด้วยนะเต็มถนนด้วยรถรถรถมันติดไงคุณอย่าลืมนะไปที่ไหนก็เจอแต่รถคอนเทนเนอร์เห็นไหมนะครับรถที่ไหนเนี่ยรถมีรถคอนเทนเนอร์เต็มถนนไม่หมดเลยจริงไหมมอเตอร์เวย์อะไรเนี่ย
อืม ใช่ เป็นรถส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งก็เป็นรถของบริษัทคุณธนิตด้วยนะคะค่ะ
อันนี้มันเกี่ยวส่งออกทั้งนั้นเลยนะ ใช่ไหม
นะคะ
นะเห็นภาพเลยนะ
อ่าใช่ค่ะก็แสดงว่ามีคนเกี่ยวข้องกับภาคการส่งออกเนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลยเพราะว่า
นะครับ เยอะมาก ใช่ใช่เฉพาะทางตรงก็สี่ล้านกว่าคนแหละคราวนี้กลับมา
สัดส่วนของ เศรษฐกิจไทยเรา อืมค่ะ
เรื่องของทรัมป์ละ ใช่ไหม
ค่ะ
พอทรัมป์เนี่ย เราเจอภาษี อะไรอ่ะเขาเรียกไอ้ไอ้ trade war reciprocal tariff เนี่ยนะ
ค่ะ
เจอเข้าไปแบบ ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่เราไม่คาดถึงนะ
ใช่
เจอสามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
อ่า
ผมก็ช็อกนะเพราะผมอยู่ในวงการนี้ ก็ค่อนข้างช็อก
ยังไม่เคยเจอมาก่อนใช่ไหมคะ
เออเราไม่คิดว่าเขาจะซัดเราแบบไม่ลดราคาเลยนะ
อืม
หมายว่ารอบแรกเนี่ยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็ลำได้ได้ก็ให้กันหลายประเทศแต่ว่าพอให้เรามาเนี่ยสามสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยกลายเป็นว่าเราสูงสุดในอาเซียนถ้าไม่นับลาวเมียนมากัมพูชา
<laughs> ค่ะ
เรากลายเป็นประเทศที่สูงสุดในในอาเซียนใช่ไหมคราวนี้ไอ้ที่เขาได้ไปก่อนหน้าเราคือเวียดนาม
ค่ะ อืมยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เออยี่สิบเปอร์เซ็นต์คราวนี้มีก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วไปขู่อะไรกับเวียดนาม ถ้าคุณเป็นคนซื้อของเนี่ยอยู่ในอเมริกานะ
ค่ะ
ของจากเวียดนามเนี่ยของ ร้อยยี่สิบบาทถ้า Made in Thailand เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่อ่ะร้อยสามสิบหกบาท
ร้อยสามสิบบาทค่ะ
คำถามว่าคุณจะซื้อใคร
อืมก็ต้องซื้อของเวียดนามใช่ไหมคะถูกปะ
ใช่ไหม แน่นอนใช่ไหมช่วงแรกอาจจะใช้เวลาในก่อนก่อนจะเปลี่ยนซัพพลายเออร์ คราวนี้ เวียดนามเองเนี่ยเขาก็ไม่ได้เปรียบเฉพาะค่าภาษีนะ ค่าแรงเขาก็ถูกกว่าเราด้วย
ค่าแรงงานเขาต่ำกว่าเราอีกอืม
ค่าแรงเขาเนี่ยประมาณ สี่จุดเก้าหกศูนย์ ล้านดองต่อเดือนนะประมาณห้าล้านดองอ่ะ ต่อเดือนนะ
ประมาณกี่บาท
ก็ตีเป็นเงินไทยก็ต่อต่อวันก็เฉลี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบบาทต่อวัน ต่อวันนะของเราเนี่ยกทม
อืม ค่ะ
สี่ร้อยไปแล้วถ
สี่ร้อยูค่ะ
กไหม นะสี่ร้อยไปแล้วนะแล้วก็ไม่ช้าก็คงทั่วประเทศอนาคตรัฐบาลมาก็คง
มันต้นต้นทุนของเวียดนามจะต่ำกว่าเราเยอะเลยรวมทุกสิ่งอย่างแล้วนะคะ
ห้าร้อยอ่ะ ใช่ใช่แล้วค่า freight เขาก็ถูกกว่าเราค่า freight ไปอเมริกา แล้วเงินบาทของเราเนี่ยแข็งปังเลย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่มกรามาแต่ของเวียดนามเขา เขาเขาเขา
ค่อนข้าง stable ใช่ไหมคะ
stable
ค่ะ
บาทแข็งเนี่ยจริงๆแล้วในภาพใหญ่มันไม่ใช่ว่าบอกว่าเราไม่ดีนะบอกว่าเรามันดีเขาเชื่อเรา เขาเชื่อถือคุณ
แต่แต่มันไม่ดีกับการส่งออกใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ดีการส่งออกมันไม่ดีกว่าการท่องเที่ยว
อ่า
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่ก่อนนี้มาเมืองไทยเหรียญหนึ่งอ่าแลกได้สามสิบห้าบาท
อืมหืม
ตอนนี้มาเมืองไทยเหรียญหนึ่งวันนี้เช้านี้แลกได้สามสิบสองบาทห้าสิบตังค์เห็นไหม
อืม
มันหายไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ
อืม
จริงไหมใช่ไหมมันก็มันก็มีผลมันก็มีผลนะ
ค่ะไปอยู่นะคะ กับการท่องเที่ยวด้วย
อ่ะกลับมาเมื่อกี้นิดหนึ่งพอพอแบบนี้เนี่ย นะพอของเรามันใครซื้อว่าของไทยเนี่ยมันแพงกว่าแล้วสมมุติว่าไอ้ที่เรากำลังรีว่า revise proposal ใหม่เนี่ย
อ่าฮะ
นะขณะนี้เรา revise สมมุติว่า เอาว่าตั้งเคสที่มัน เราตกลงกันไม่ได้อะมันไม่ตกลงกันไม่ได้เขาตกลงแล้วว่าเขาขึ้นภาษีไทย สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หนึ่งสิงหามีผลแต่เขาเปิดช่องว่าคุณมีอะไรดีๆมามาให้ฉันนี่ให้อาจจะเปลี่ยนใจ ใช่ไหมเออถ้า
ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้เหนื่อย บอกเลยว่าเหนื่อย
คิดว่าคิดว่าข้อเสนอใหม่ของไทยที่ก็ประชุมกันไปแล้วกำลังจะสรุปส่งไปวันที่สิบสี่เนี้ยดรธนิตคงได้ทราบมาบ้างแล้วคิดว่ามันเพียงพอไหมคะในการที่ทรัมป์เขาจะเปลี่ยนใจ
เราก็เปิด ประตูเยอะนะเรื่องได้ข่าวเขาแย้มแย้มมาเรื่องภาษีศูนย์หลายรายการเนี่ยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ภาษีศูนย์หลายรายการเนี่ยโดยส่วนตัวผมเนี่ยมันก็มีคนได้ คนเสีย ใช่ไหม
อือหือ
คราวนี้ภาษีศูนย์เนี่ย มันมีทั้ง คือมันไม่ใช่บอกว่ามีดีหรือไม่ดีมันมันมันมีทางเลือกดีกว่านี้ไหมต้องใช้ศัพท์นี้ดีกว่า
อ่าฮะ
มันไม่เปรียบเทียบว่า ดีเอาไม่ดีไม่เอามันมีทางเลือกที่ดีกว่านี้ไหมที่ที่มัน
ค่ะ
loss น้อยที่สุดเสียน้อยที่สุดเออมันไม่ได้
สุดอืม
win-win
ค่ะ
เพราะคุณเอา win-win ไปตัวตั้งไปเจรจากับทรัมป์เนี่ยมันจบไปแล้ว
ไม่ไม่มีวินเราไม่ได้วิน
มันไม่มี win มีแต่ loss น้อยที่สุดจะ loss
<laughs> ค่ะ
จะ loss ยังไงใช่ไหมเออและเจรจากับคุณทรัมป์เนี่ยเจจิโกะอ่ะ
ค่ะ เออก็เหมือนไม่มั่นใจใช่ไหมคะว่าเขา
ไม่มั่นใจคือเขาไม่ได้เอาเรื่องการค้าอย่างเดียวเขาไม่เอาเรื่องการขาดดุลอย่างเดียวคุณดูลาวดิลาวขาดดุลอะไรกับเขาค้าขายอะไรกับ
อืม
กับอเมริกันแทบจะไม่ได้ค้าขายเจอภาษีไป
นิดเดียวเองค่ะ แค่หยิบมือ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
อืม
ใช่ไหมเขาดูคนที่
ค่ะ
เออเป็นอยู่ใน supply chain ของจีนไหมเออพวกจีนหรือเปล่าคุณเป็นลูกน้องจีนหรือเปล่าเพราะงานนี้เขาเล่นจีน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ใช่ไหม
อ่า
ไทยเขาก็อาจจะมองมองว่าเออไทยก็เอียงเอียงไปกับจีนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> เรามีเรามีสินค้าสวมสิทธิ์เยอะไงคะ
ใช่ใช่ไอ้เรื่องสมสิทธิ์นี่เดี๋ยวมีเวลามาคุยกันนะนี่
เดี๋ยวไว้ต้องคุยสวมสิทธิ์นะต้องคุยแบบเป็นเรื่องใหญ่เลยค่ะคุณธนิตคะ
ใช่ใช่
ทีนี้ก็คือคือคุณธนิตบอกว่ามีคนเกี่ยวข้องในภาคการส่งออกเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านคนเอาเป็นว่าถ้าเราตั้งตรงภาษี สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องจ่ายให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยในเรื่องของคนจะมีการเลิกออฟแล้วลอกใหม่ไหมจะ ถึงขั้นคนตกงานกันเป็นแบบมากมายอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคะเนี่ยคะ
ถ้าเราบอกว่าการที่คนจะตกงานถูกเลิกจ้างเนี่ยมีเหตุสำคัญอยู่สองเรื่อง หนึ่งคือยอดขายมัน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 หดตัวอย่างมีนัยยะ ยอดขายที่มันหดตัวอย่างมีนัยยะมันทำให้สายการผลิตเนี่ยมันน้อยลง
ค่ะ อือหือ
หรือว่าบางแห่งต้องหยุดการผลิต มันก็ไม่ต้องการคน นึกออกไหม
ค่ะ
นั่นเคสของทรัมป์เนี่ย มันยอดขายมันหดตัวลงคราวนี้มันอยู่ที่คุณไปอยู่ตรงตรงส่วนไหน ใช่ไหมเช่นอุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์ที่เสี่ยงผลิตภัณฑ์ยางอัญมณีปรับอากาศเครื่องไฟฟ้า จักรกลพวกอุตสาหกรรมเหล็กแผงวงจรไฟฟ้าพลาสติกอาหาร ทะเลปลาทูน่าผลไม้กระป๋องอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นการส่งออกไปอเมริกาในสัดส่วนที่ที่สูงมาก ใช่ไหม
ค่ะ
พวกนี้ถ้าอยู่ในอุตสาหกรรมพวกนี้โอกาสคุณเจอแจ็คพอตก็เยอะ
อืม
สองเนี่ย ถึงแม้แต่คุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่าพอร์ตอเมริกาคุณมากน้อยแค่ไหน
อ๋อค่ะ
เห็นไหมเพราะว่าแม้แต่อุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์อันเดียวกันเนี่ยแต่บาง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 ที่เขาอยู่ขายอเมริกา สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
บางที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างลูกค้าผมรายไปเช้ายกตัวอย่างไปที่หนึ่งเนี่ย air condition อย่างเงี้ยนะอยู่ระยอง
ค่ะ
ขายอเมริกาไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของการผลิตอ่ะ
โอ้วันนี้ครบหนักเลย
เอออันนี้มันอยู่ที่คุณพอร์ตอเมริกาคุณใหญ่แค่ไหนงั้น
ค่ะ
ถ้าเราทำงานในบริษัทนั้นๆเนี่ยเราก็สังเกตเราก็รู้แหละใช่ไหมคุณก็เตรียมตัวได้แล้วถ้าขายขายอเมริกาแล้วพอร์ตอเมริกานี่เยอะถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆไม่เป็นไรแต่ถ้า
ค่ะ
พอร์ตอเมริกา
เจ็ดสิบนี่เตรียมตัวได้เลยนะคะ
สามสิบสี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ up เนี่ยอันนี้คุณก็เหนื่อยเพราะยอดขายมันลด เห็นไหม
อ่า
มันไม่ใช่เหมือนกับตอนโควิด
ค่ะ
ยอดขายมันหดตัวแต่ว่าบอกเดี๋ยวโรคระบาดเดี๋ยวไปฉีดวัคซีนมันก็หาย
อืม
เพราะก็เก็บคนไว้ไม่มีใครอยากคนออกแต่อเมริกาถ้ามันยาวเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
ซึ่งดรธนิตมองว่ายาวเลยนะใช่ไหมคะผลกระทบ
อันนี้โอกาส มันตอบไปได้อยู่ที่หนึ่งอเมริกาเขาเจอตัวเองเจอภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วของมันแพงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
อืม
วันนี้ยังไม่เจอนะเพราะว่าเขาใช้ภาษี สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะแล้วก็ยาวไปถึงสิงหาคมเออเขาขยาย
อาจจะอยู่ได้ห้าหกเดือนนะอ่า
ตอนนี้ผู้นำเข้าเขาอ่ะก็มาต่อรองผู้ส่งออกไทยว่าเฮ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคนละครึ่งได้ไหม
ค่ะ
หรือว่าคนไทยเหมาไปหมดได้ไหม
อืม
อะไรอย่างนี้เนี่ยมันผลกระทบไม่ค่อยมาก ใช่ไหมแต่หลังจากสิงหาคมไปแล้วเนี่ยอันนี้เจอของจริง
ค่ะ
เจอของจริงงั้นประมาณคนตกงานอย่างเลวร้ายน้อยที่สุดเนี่ยก็แสนกว่าคนนะ พูดตรงๆโอกาสมีก็ยอดขายมันหายอะฮะ
ค่ะ
อันนี้เราพูดถึงกรณี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
แต่หกเปอร์เซ็นต์ค่ะ
เออก็ที่บอกยอดขายมันหายอ่ะยอดขายมันหายแล้ว
แต่ว่าคนนี่คือเฉพาะที่เกี่ยวข้องในใน export โดยตรงในภาคอุตสาหกรรมส่งออกโดยตรง
ไม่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 มันมีโซ่อุปทานด้วยถ้าคุณเป็นโรงงานทำวัตถุดิบ
อ๋อในโซ่อุปทานด้วยอ๋อ
แล้วลูกค้าคุณไปต้องไปดูตอนนี้คุณต้องไปดูด้วยนะว่าลูกค้าคุณส่งออกไปอเมริกาเยอะไหม
ค่ะ
อ่าถ้าลูกค้าของคุณเนี่ย
อืม
เขาส่งออกไปอเมริกาเยอะอันนี้คุณก็เสี่ยงเสี่ยงจากอะไรคุณอาจจะเก็บตังค์ไม่ได้นะ cash flow พังใช่ไหมแต่ก็ส่งออกอเมริกาน้อยน้อยเออไม่เยอะก็ไม่เป็นไร
อืม
ใช่ไหมมันรวมถึงโลจิสติกพวกบริษัทขนส่งด้วยอะไรอะไรพวกนี้มันเกี่ยวหมดคราวนี้ก็หวังว่าการ เจรจาของทีมของเราเนี่ยที่เราเรื่องเอาภาษีศูนย์ไปไปแลกใช่ไหมมันก็ต้องมีได้มีเสียแหละมันมันมันก็พวกที่พวกหมูหรืออะไรเนี่ยจะกระทบ
อืม
นะเออนะคราวนี้เราไปดูว่าอเมริกาเนี่ยที่เรานำเข้านะอันนี้พูดถึงนำเข้า import นะ
ค่ะ
พอร์ตใหญ่ๆที่เรานำเข้าก็เชื้อเพลิงใช่ไหมยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็แสดงว่าหนึ่งในสี่เนี่ยมันเป็นการนำเข้าเชื้อเพลิง คนกระทบมันก็ไม่มากก็อาจจะไปซื้อตะวันออกกลางน้อยหน่อยไปซื้ออเมริกามากหน่อยใช่ไหม เรื่องนำเข้าเครื่องจักรอันนี้เป็นเทคโนโลยียังไงคุณก็ต้องนำเข้าจากอเมริกา
ค่ะ
ถ้าโรงงานไม่ขยายตัวคุณก็ไม่ซื้อเครื่องจักรอันนี้มันไม่มีปัญหาไงนึกออกไหม
ค่ะค่ะ
ถ้าคุณไม่ขยายตัวคุณก็ไม่ซื้อเครื่องจักรต่อให้ภาษีศูนย์ใช่ไหมเรื่องคอมพิวเตอร์เครื่องบิน อาวุธเนี่ยจริงไหม ไอ้ port ที่ผมพูดสี่ห้าอันเนี้ยมันเป็นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของการนำเข้าจากอเมริกาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เรานำเข้าจากอเมริกาเนี่ยเป็นพวกผักผลไม้อุปโภคบริโภคเนี่ยประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เองนะ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั้น ตรงเนี้ยเราก็ต้องไปดูว่ากลุ่มไหนที่จะพวกผักผลไม้อะไรเนี่ยแต่อย่าลืมว่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
นะ คือการนำเข้าอเมริกาเนี่ยถึงภาษีศูนย์ก็ใช่ว่าเขาจะขายได้นะ เพราะว่า มันมีค่าระวางเรือที่เขาเรียก freight charge เนี่ย ค่าระวางเรืออเมริกาเนี่ยจาก port ลอสแอนเจลิสมามาแบงคอกเราเนี่ยนะแหลมฉบังเนี่ย ห้าพันห้าร้อย เหรียญนี่ราคาวันนี้นะฮะ แต่ถ้าเรานำเข้าของเหมือนกันมาจากจีนเซี่ยงไฮ้เนี่ยร้อยเหรียญ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
มาจากญี่ปุ่นสามร้อยห้าสิบเหรียญมาจากเกาหลีใต้สามร้อยสามสิบเหรียญมาจากโฮจิมินห์ มาจากเวียดนามแปดสิบเหรียญคือของอเมริกาเนี่ยมันแพงด้วยค่ามันไกลนั้นค่าระวางเรือเนี่ย มัน ห้าพันห้าร้อย เหรียญขณะที่คุณมาจากจีนร้อยเหรียญมาจากญี่ปุ่นสามร้อยเหรียญมาจากเวียดนามแปดสิบเหรียญยังไงเขาก็แข่งยากอยู่แล้ว
ค่ะ
เห็นไหมฮะอันนี้พอพอเห็นภาพไหมฮะ
ค่ะ
ถึงคือจะภาษีศูนย์ก็ใช่ว่าเขาจะค้าขายได้เพราะว่า
อืม
ค่าระวางเรือมันต่างกัน ห้าพัน เหรียญเนี่ยห้าสามสิบห้าประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะฮะต่อตู้ยี่สิบฟิตเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมยิ่งเป็นไอ้พวกของแช่เย็นอะไรเนี่ยยิ่งยิ่งแพงหนักเข้าไปใหญ่ นะครับ
ก็จะไม่ได้เป็น
ผมก็กลัวว่า
ราคาจะไม่ได้ต่ำมากใช่ไหมคะ
ว่า อะไรนะฮะ
ราคาของสินค้าอเมริกาอาจจะไม่ได้ต่
คือผมกำลังบอกว่าคุณลดภาษีศูนย์แต่เนื่องจากอเมริกาเนี่ยเข้ามาไกล
ำไกล
เขามีค่าขนส่งถ้าเป็นบ้านเราเป็นค่าค่ารถบรรทุกอะแต่มามาทางระหว่างประเทศมามาเรือ
ค่ะ
ค่าเรือมาประเทศไทยเนี่ยมัน ห้าพันห้าร้อย เหรียญ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณมาจากจีนเนี่ยมันร้อยเหรียญ
ต่างกันเลย
ต่อให้คุณเปิดภาษีศูนย์เนี่ย ก็ใช่เขาจะมายากเพราะส่วนใหญ่เราซื้อจากจีนซื้อจากของในอาเซียนซื้อจากญี่ปุ่นพวกนี้มัน
อืม ค่ะ
เอฟ ที เอ หมดภาษีมันศูนย์อยู่แล้วไง
อืมฮึ
มันศูนย์อยู่แล้วมันจะไปไปคิดว่าของอเมริกาเขาจะค้าขายก็มาจะตีตลาดเราได้ง่ายๆแล้วก็ที่เราซื้อเขาส่วนใหญ่เป็นสินค้าเครื่องจักรน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับแค่เครื่องจักรกับน้ำมันเนี่ยก็เข้าไปตั้งเกือบ
ค่ะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละเห็นไหม
ค่ะ
ใช่ไหมอันนี้ผมคิดว่าก็กลับมาว่าบางทีภาษีศูนย์เนี่ยก็ก็น่าคิดนะว่าบางทีเราอาจจะต้องยอมเขาไปเจรจากับเขาแต่อาจจะ
อืมฮึ
accept ได้ไหมพวก พวกหมูพวกอะไรพวกนี้แต่พวกเนื้อเนี่ยเราก็นำเข้าจากออสเตรเลียภาษีศูนย์อยู่แล้วนะ
ค่ะ
นะเนื้อวัวเนี่ยใช่ไหมภาษีศูนย์อยู่แล้วไปดูตามซุปเปอร์มาร์เก็ตนะราคาบางทีไม่ได้ต่างกับเนื้อเนื้อโคขุนเท่าไหร่เลย นะบางทีไม่ได้ต่างกันเลยเนื้อนำเข้าเพราะว่าบ้านเขาต้นทุนต่ำกว่าเราไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
เอออันเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันก็อยู่ที่ทีมไทยแลนด์เราเนี่ย Thailand Team เนี่ยก็ต้องเจรจาอย่างน้อยเนี่ยให้ได้
ก็เป็นความหวัง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่านี้คงยากแต่ว่าอย่าเกิน ยี่สิบห้า เพราะไอ้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ยังพอคุยกันได้นะ
ค่ะ
เออที่ถือว่าเรา ยี่สิบห้า แต่เวียดนามเขา ยี่สิบ
ยี่สิบอืม
ไอ้ห้าเนี่ยมันก็จะมาเกลียดเสียกันแบบกับผู้ซื้อผู้ขายเอาคนละครึ่งได้ไหม
ยังพอยังพอไหว ยังพอที่จะ
คนละครึ่งได้ไหมรับไปอย่างเงี้ย
รับมือไหวอ่า
เออมันยังไปได้แต่ถ้ามันไป สามสิบอย่างเงี้ยนะมันต่างกันต่างกันมากอ่ะ
อืมอืม
พอมันต่างกันมากอย่างเงี้ยมัน มันไม่รู้จะไปแบ่งยังไงไอเนี้ย
ยัง งั้นถ้าเกิดว่าสามหกเปอร์เซ็นต์นี่คิดว่าธุรกิจไทยคงลำบากเลยนะคะ
นะ เลยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ก็เหนื่อยหมดแล้วฮะ
ค่ะ
นะมันเลยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็เหนื่อยเพราะว่า เราคือคู่กัดของเราเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยคู่กัดของเราเนี่ยคือเวียดนาม
อืม
เพราะเขาค้าขายเราทุกอย่างและสินค้าที่เราส่งเราเราส่งออกเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มันใช้แบรนด์เราไม่มีแบรนด์ไง ใช้แบรนด์ของเขามันเปลี่ยนง่ายไงมันเปลี่ยนฉลากมันก็เขาก็เขาก็ไปได้ละเพราะเขาฉลากเดิมไง
ค่ะ อืม
ไอ้ฉลากที่ปิดเนี่ยใช่ไหมแบรนด์ A ก็แบรนด์ A ไปอยู่ที่เวียดนามก็แบรนด์ A ใช่ไหม แล้วก็เราก็เป็นอุตสาหกรรมรับจ้าง โอ อี เอ็ม อะไรอย่างพวกเนี้ยเป็นต้นซึ่งเรา เราเองในอนาคตก็ต้องต้องเปลี่ยนแปลงที่ตรงนี้นะครับคราวนี้เอ่อที่ผมกังวลก็คือว่า
ค่ะ
เราคุณคุยกับคุณทรัมป์เนี่ยมันก็ไม่ง่ายอย่างที่ผมเรียนแต่ต้นมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องดุลการค้าเรื่องค้าขายมันเป็นมันต้องหลายเรื่องแล้วก็แตะมานิดนึงถ้ามีเวลานะคือเรื่องสวมสิทธิ์เนี่ยที่ทรัมป์เขาใช้คำว่า
ค่ะ คือ <coughs> ค่ะ
เขาใช้คำว่า transship จริงๆคำเต็มมันคือ transshipment
อืม
transshipment เนี่ยหมายถึงว่าของเนี่ยนำเข้ามานะท่าเรือแหลมฉบังแล้วส่งออกไปประเทศที่สามต้องออกที่ท่าเรือแหลมฉบังด้วยมาท่าใดท่าหนึ่งก็ต้องส่งออกจากท่านั้นไปประเทศที่สามเช่นสินค้ามาจากจีน
อืม
นะจะส่งออกไปไปไปหรือไปไปอินเดียก็มาลงแหลมฉบังแล้วก็เปลี่ยนเรือไปอินเดีย แต่คราวนี้ไอ้สวมสิทธิ์เนี่ยคือมาลงแหลมฉบังเสร็จเป็น transshipment มันไม่เสียภาษีไงใช่ไหม
อืม
แล้วเขาเอาไปเข้าในพวก free zone นะ
โอเค
พวก free zone ก็คือที่
เดี๋ยว <coughs> ค่ะเดี๋ยว
ไม่มีภาษี
ดรธนิตเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเชิญคุย
ได้ครับ
ติดนะคะเพราะว่าเรื่องสมสิทธิ์น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องอธิบาย
เออเรื่องต้องยาวก็เอาว่า
ยาวพอสมควรแล้ว จริงๆเป็นเรื่องที่
เตรียมตั้งรับกันให้ดีก็แล้วกัน
ใช่เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่คนไทยเป็นเรื่องที่ที่สหรัฐอเมริกาเขาสนใจมากๆเลยเรื่องนี้นะคะ
ครับ
ได้ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ